มาดูสภาพอ่างเกียร์หน่อยสิ ดึงเลยดึงกาวนะดึงเอาแหงนมาแหงนขึ้นมาเอาโอ้โหค่อนข้างถือว่าค่อนข้างดำเลยนะฮะนี่สภาพกองเกียร์อ่างเกียร์ ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของสมองเกียร์นะซึ่งเดี๋ยวเราจะยกลงมาแกะลงมาเพื่อที่จะล้างความสะอาดภายในมันนะฮะค่อนข้างสกปรกค่อนข้างดำเลยทีเดียว นะฮะเนี่ยอันนี้ตรงตัว สวิตช์ TR นะฮะมีเศษ นะเดี๋ยวเราจะทำการแกะแยกสมองเกียร์มาดูนะว่าภายในมันสกปรกมากขนาดไหน นะฮะอันนี้ก็คือโอ้โหดำทีเดียว นะฮะ อันนี้คือภายในตัวสมองเกียร์มันนี่เห็นไหมฮะสกปรกเลยทีเดียวนะเป็นคราบเลยนะฮะเป็นคราบเลยทีเดียวเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะฮะ ล้างทำความสะอาด ตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างนะฮะทำความสะอาดนะตัวสมองเกียร์นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างสะอาดสะอาดแล้วนะฮะไม่มีคราบ สกปรกดำๆนะที่สมองเกียร์ให้เห็นอีกแล้วนะฮะล้างทุกนี่ฉีดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมขาวๆสะอาดสะอาดแล้วนะจะต่างจากแรกตอนที่แกะออกมานี่ดำใช่มีเศษคราบน้ำมันเกียร์เก่าน้ำมันเกียร์ดำๆเกาะเต็มไปหมดแต่ตอนนี้เราทำการฉีดล้างนะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทั้งตัว ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบในส่วนของตัวสมองเกียร์เรียบร้อยนะหลังจากที่เราแกะออกมาทำการล้างทำความสะอาดนะฮะ ตอนนี้ก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะนำตัวสมองเกียร์ลูกนี้กลับไปประกอบที่ตัวเสื้อเกียร์นะครับผม สรุปนะฮะเรนเจอร์คันนี้นะที่มาด้วยปัญหาเรื่องโค้ด P1305 ซึ่งเราก็ได้ทำการจูนปิดโค้ดนะ เรียบร้อยแล้วเป็นโค้ดเกี่ยวกับมอเตอร์ EGR นะฮะมอเตอร์ EGR เสียจูนปิดโค้ดเรียบร้อยชักปลั๊กมอเตอร์ EGR เรียบร้อย test เรียบร้อยว่าไม่มีไฟโชว์นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์เปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนใส้กรองแล้วก็ล้างสมองเกียร์ไปเลยแล้วก็ทำการ flushing นะน้ำมันเกียร์เก่าออกนะเพราะว่าน้ำมันเกียร์ค่อนข้างดำเลยทีเดียวนะอันนี้คือเราทำการ flushing ตัวน้ำมันเกียร์เก่าออกก่อนนะเพื่อที่ต้องการให้มันสะอาดทั้งระบบนะทั้งในลูกทงลูก torque ด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวพอ flushing เสร็จ เราก็จะทำการเปิดอ่างลงมาเอาสมองเกียร์ลงมาล้างนะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวใส้กรองเกียร์นะก็คือในส่วนของเซตอะไหล่นะที่จะทำก็มีน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ก็เป็นน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์นะโมโตคาร์ฟเมอร์คอน LV นะก็กรองเกียร์แท้ศูนย์นะครับผม นะฮะอันนี้คือเป็นการแก้ไขนะเรื่องเกียร์กระตุกเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะเราก็ต้องวิเคราะห์ตามอาการวิเคราะห์ตามสาเหตุนั้นๆไปนะแต่ละคันมันมีอาการไม่เหมือนกันอย่างคันนี้ก็มาเรื่องอาการเรื่องมันกระตุกแต่กระตุกไม่แรงนะแต่เรื่องจากการกระตุกเนี่ยน่าจะมาจากในเรื่องของตัว มอเตอร์ EGR มันเสียนั่นเองตามโค้ดที่เราเจอโค้ด P1305 นะครับผมนะเราก็แก้ไขในการปิดโค้ดคือถ้ามอเตอร์ EGR เสียสามารถจูนปิดโค้ดได้ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่นะฮะจูนปิดโค้ดถอดมอเตอร์ทิ้งได้เลยถอดปลั๊กทิ้งได้เลยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทั้งเครื่องยนต์และเกียร์แน่นอนใช้งานได้ปกตินะส่วนในเรื่องน้ำมันเกียร์ที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าน้ำมันเกียร์มันดำอยู่แล้วไงมันก็สมควรที่ต้องถ่ายแล้วนะฮะทำการถ่ายแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราก็ flushing เสร็จเดี๋ยวก็จะมาทำการเปิดอ่างแล้วก็ยกตัวสมองเกียร์ลงมาทำการล้างทำความสะอาดกันนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่เราจะทำการเปิดในส่วนของอ่างน้ำมันเกียร์ลงมานะแล้วก็จะนำตัวสมองเกียร์นะลงมาทำการล้างทำความสะอาดนะฮะ เพราะว่าเราได้ทำการฝัดเอาตัวน้ำมันเกียร์เก่าออกหมดแล้วนะครับผม มาดูสภาพอ่างเกียร์หน่อยสิ ดึงเลยดึงกาวนะดึงเอาแหงนมาแหงนขึ้นมาเอาโอ้โหค่อนข้างถือว่าค่อนข้างดำเลยนะฮะนี่สภาพกองเกียร์อ่างเกียร์ นะสภาพค่อนข้างดำเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของสมองเกียร์นะซึ่งเดี๋ยวเราจะยกลงมาแกะลงมาเพื่อที่จะล้างความสะอาดภายในมันนะฮะค่อนข้างสกปรกค่อนข้างดำเลยทีเดียว นะฮะเนี่ยอันนี้ตรงตัว สวิตช์ TR นะฮะมีเศษเหล็กเกาะเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะยกสมองเกียร์ลูกนี้ลงมาแกะล้างทำความสะอาดนะแยกชิ้นเลยนะฮะแยกชิ้นล้างทำความสะอาดเลยนะ พอเลขไมล์มันเยอะแล้วนะเลขไมล์เยอะแล้ว 250,000 แล้วนะครับผมแล้วก็ นะมีความสุ่มเสี่ยงนะที่จะมีปัญหา นะถ้าปล่อยให้น้ำมันเกียร์มันดำแบบนี้ให้มันสกปรกนี้อาจจะมีปัญหา เรื่องเกียร์อีกได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมนะ เราจะแกะออกมาล้างทำความสะอาดนะฮะ ตัวอ่างเกียร์นี่ด้วยนะอันนี้คือเขาไปทำที่อื่นมาดูดิทากาวมาซะเสียหมดเลยนะฮะปะเก็นตัวนี้ก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนปะเก็นตัวใหม่ นะไม่งั้นมีโอกาสที่มันจะรั่วนะครับผม จริงๆปะเก็นอ่างเกียร์มันสามารถใช้ซ้ำได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องทากาวก็ได้นะถ้าแกะดีๆนะ ปะเก็นอ่างเกียร์อันนึงสามารถใช้ซ้ำก็คือ 5-6 รอบเนี่ยสบายๆเลยนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะยกสมองเกียร์แล้วก็ล้างตัวทำความสะอาดในส่วนของอ่างเกียร์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกับเติมน้ำมันเกียร์แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอารถไปวิ่ง test ดูนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการยกในส่วนของตัวสมองเกียร์ลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะทำการถอดมันนะแยกเป็นชิ้นเพื่อที่จะล้างทำความสะอาด ภายในมันนะครับผม ล้างทั้งตัวสมองเกียร์ด้วยทุกลูกโซลีนอยด์ด้วยอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าคันนี้ก็น่าจะสกปรกพอสมควรนะฮะดูจากน้ำมันเกียร์นะที่เราฝัดออกมาแล้วนะที่เราเช็คออกมาแล้วนะฮะ น่าจะสกปรกพอสมควรนะส่วนตัวเสื้อเกียร์เองตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะฉีดล้างทำความสะอาดด้วยนะแล้วก็จะขูดคราบกาวต่างๆออกด้วยนะฮะ ล้างให้สะอาดเน้นเรื่องความสะอาดนะฮะเพราะว่าความสะอาดของน้ำมันเกียร์มีผลนะมีผลต่อเกียร์ที่จะทำให้เกียร์มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาได้นะครับผม เราก็จะต้อง ทำให้มันสะอาดให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม นะฮะ เลขไมล์เยอะด้วยค่อนข้างอันตรายก็ไม่รู้ว่าในส่วนของชุดผ้าของผ้าคลัตช์เนี่ยมันสึกหรอไปขนาดไหนแล้ว นะครับผมน้ำมันเกียร์ก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆไม่เกิน 40,000 โลก็ควรเปลี่ยนได้แล้วและการเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนแบบเปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนใส้กรอง นะทุกครั้งจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้เยอะที่สุดนานที่สุดนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาฉีดล้างทำความสะอาดด้วยขูดกาวออกด้วยนะ ตอนนี้ก็ สู่ขั้นตอนในการแกะนะชำแหละ
เข้ารู
นะแกะชำแหละ
มึงต้องเอาให้เข้ารูก่อนเดี๋ยวมันรูด
ตัวสมองเกียร์ออกมานะครับ
หมุนให้มันเข้ารูก่อน
นะเดี๋ยวเราจะทำการแกะแยกสมองเกียร์มาดูนะว่าภายในมันสกปรกมากขนาดไหน นะฮะอันนี้ก็คือโอ้โหดำทีเดียวนะฮะ อันนี้คือภายในตัวสมองเกียร์มันนี่เห็นไหมฮะสกปรกเลยทีเดียวนะเป็นคราบเลยนะฮะเป็นคราบเลยทีเดียวเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะฮะ ล้างทำความสะอาดให้หมดทุกชิ้นเลยนะ เนี่ยอันนี้คือในลายสมองเกียร์มันนะฮะ ค่อนข้างสกปรกเลยทีเดียวนะก็คือเศษจากผ้าของผ้าคลัตช์สิ่งสกปรกต่างๆนี่แหละมันก็จะมาอัดมารวมกันอยู่ในเนี้ยนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกียร์ทำงานผิดปกติได้ นะ ดำไปขี้โคลนเลยไหมฮะ ดำไปขี้โคลนเลย เดี๋ยวต้องล้างให้ทำความสะอาดให้หมดเลยนะล้างให้สะอาดล้างให้ขาวเลย เดี๋ยวมาดูหลังจากล้างแล้วสภาพมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับผม อย่างนี้ถือว่าสกปรกเลยทีเดียวนะฮะจริงๆถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทุกๆไม่เกิน 40,000 โลเนี่ย สมองเกียร์มันจะไม่ได้ดำอย่างนี้จะไม่ได้สกปรกขนาดนี้นะครับผมแต่อันนี้ก็น่าว่าคาดว่าน่าจะขาดการบำรุงรักษา
กำลังพี่เดี๋ยวเป่าออก
ขาดการบำรุงรักษานะฮะถึงได้ดำขนาดนี้นะฮะพวกนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะเหมือนกันโซลินอยด์พวกนี้ด้วยนะต้องล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม เราถึงจะประกอบกลับเข้าไปใหม่แล้วก็นำกลับไปประกอบที่เกียร์ก็เติมน้ำมันเกียร์แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่ง test กันนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างนะฮะทำความสะอาดนะตัวสมองเกียร์นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างสะอาดสะอาดแล้วนะฮะไม่มีคราบ สกปรกดำๆนะที่สมองเกียร์ให้เห็นอีกแล้วนะฮะล้างทุกจุดแล้วนะฮะ lead frame ก็ล้างแล้วชุดโซลินอยน็อตล็อกต่างๆล้างเรียบร้อยตัวอ่างน้ำมันเกียร์เองก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวใส้กรองเกียร์ลูกใหม่ นะที่เราจะต้องเปลี่ยนเข้าไป เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัวสมองเกียร์นี้นะฮะกลับไปประกอบนะฮะเมื่อประกอบเสร็จก็นำไปติดตั้งที่ตัวเสื้อเกียร์ ใส่ในส่วนของกองเกียร์ลูกใหม่แล้วก็ประกบอ่างเกียร์แล้วก็จะทำการเติมน้ำมันเกียร์กัน นะฮะอันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของสมองเกียร์นะส่วนตัวเสื้อเกียร์เองนะ เราก็ได้ทำการฉีดล้างนะฮะความสะอาดแล้วนะ นี่ฉีดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมขาวๆสะอาดสะอาดแล้วนะจะต่างจากแรกตอนที่แกะออกมานี่ดำใช่มีเศษคราบน้ำมันเกียร์เก่าน้ำมันเกียร์ดำๆเกาะเต็มไปหมดแต่ตอนนี้เราทำการฉีดล้างนะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทั้งตัวเสื้อเกียร์และก็ตัวสมองเกียร์ นะขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบทุกอย่างกลับนะฮะแล้วก็เอามาประกอบเอาสมองเกียร์ประกอบสมองเกียร์แล้วก็เอาตัวสมองเกียร์กลับมาประกอบที่ตัวเสื้อเกียร์นะประกอบได้เลย นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่จะทำการประกอบในส่วนของตัวสมองเกียร์ นะกลับเข้าไป หลังจากที่มีการถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ยสะอาดสะอาดขาวๆแล้วนะฮะไม่มีคราบสกปรกนะ ของตัวน้ำมันเกียร์เก่าเดิมแล้วนะแล้วก็คราบ สกปรกจากเศษผ้าคลัดอะไรต่างๆก็เราก็ได้ล้างทำความสะอาดออกจนหมดแล้วนะครับผม ตัวสมองเกียร์นะถ้าประเมินจากสภาพดูจากสภาพน้ำมันเกียร์แล้วเนี่ย เลขไมล์แสนเกินแสน 150,000อะไรขึ้นไปเนี่ย ก็แนะนำให้ถอดออกมาล้างสักครั้งหนึ่งก็จะดีนะฮะเพราะว่าสิ่งสกปรกที่มันอยู่ภายในเกียร์ในลายสมองเกียร์ต่างๆเนี่ยมันก็มีผลที่จะทำให้เกียร์ทำงานไม่ smooth ได้นะเกียร์ทำงานมีปัญหาได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้า ดูแล้วจากสภาพน้ำมันเกียร์แล้วมันดำค่อนข้างมากแล้วเนี่ยก็แนะนำ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดแบบนี้สักครั้งนะฮะก็จะดีนะฮะส่วนตัวน้ำมันเกียร์เองก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทุกๆไม่เกินนะฮะไม่เกิน 40,000 โลเนี่ยก็เปลี่ยนได้แล้วนะมันก็จะทำให้ตัวสมองเกียร์ไม่ดำมากไม่สกปรกมากจนเกินไป นะฮะเราก็จะไปช่วยลดเรื่องการสึกหรอต่างๆของชุดผ้าของผ้าคลัตช์ O-ring ต่างๆด้วย นะครับผมเปลี่ยนถ่ายบ่อยๆก็ดีนั่นเองนะสำหรับตัว น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับผมนะเดี๋ยวเราประกอบในส่วนของตัวสมองเกียร์นี้ให้เสร็จกันแล้วก็ยกไปติดตั้งที่เสื้อเกียร์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบในส่วนของตัวสมองเกียร์เรียบร้อยนะหลังจากที่เราแกะออกมาทำการล้างทำความสะอาดนะฮะ ตอนนี้ก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะนำตัวสมองเกียร์ลูกนี้กลับไปประกอบที่ตัวเสื้อเกียร์นะครับผม
แล้วแต่มึงเลย
นำตัว สมองเกียร์นะกลับไปประกอบที่ตัวเสื้อเกียร์นะครับผม ก็ประกอบได้เลยนะฮะประกอบกลับไปได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปได้เลยแล้วก็ทำการขันน็อตล็อกนะต่างๆให้แน่นนะ อันนี้คือการยกตัวสมองเกียร์ลงมาเพื่อที่จะทำการล้างทำความสะอาดนะเนื่องจากหนึ่งละมันสกปรกนะฮะแล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์เลยเพราะน้ำมันเกียร์คันนี้ค่อนข้างสกปรกและก็ดำมากนะครับผม คราวนี้ก็ล็อกน็อตนะยึดให้แน่นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำตัวไส้กรองเกียร์นะลูกใหม่เข้ามาติดตั้งแล้วก็จะทำการประกบในส่วนของตัว อ่างน้ำมันเกียร์นะอันนี้เป็นไส้กรองเกียร์ลูกใหม่อันนี้ก็อ่างน้ำมันเกียร์ที่เราได้ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะก็จะประกบกลับเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ขันน็อตล็อกให้แน่นครบทุกตัวนะหลังจากประกอบตรงนี้เสร็จนะขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาทำการ เติมน้ำมันเกียร์ให้เต็มระบบนะแล้วก็จะนำรถออกไปทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบดูนะหลังจากมีการปิดโค้ด EGR ตามที่มันฟ้องขึ้นมาแล้วนะครับผม
ตายตายนี่
ขั้นตอนนี้นะก็เป็นขั้นตอนในการเติมน้ำมันเกียร์ใหม่นะเข้าไปใน ตัวระบบเกียร์นะหลังจากที่เรามีการฝัดมีการถ่ายน้ำมันเกียร์ลงมานะ เปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนใส้กรองล้างสมองเกียร์นะเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะโดยน้ำมันเกียร์ใหม่มันก็จะเป็นสีนี่แดงๆใสๆแบบนี้เลยนะฮะซึ่งมันจะต่างจากตอนที่เราถ่ายออกมาฝัดออกมาเลยมันจะดำข้นเลยนะอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่นะจะเป็นแดงๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวพอเราเติมในส่วนของตัวน้ำมันเกียร์ใหม่เสร็จเข้าไปเนี่ยเราก็จะนำรถไปวิ่ง test นะฮะไปวิ่ง run ระบบเข้าเกียร์เพื่อให้ตัวน้ำมันเกียร์มันเข้าไปเต็มในระบบเกียร์นะเพราะเราทั้งฝัดด้วยทั้งแกะสมองเกียร์ลงมาล้างด้วยนะฮะ เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่ครับ น้ำมันเกียร์นะของเกียร์ 6R80 หรือเกียร์ Ford Ranger แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะฮะ เรามีคำแนะนำว่าการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็แนะนำให้เปลี่ยน ทุกๆไม่เกิน 40,000 โลนะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบเปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนไส้กรองนะจะทำให้เกียร์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะแล้วก็ลดผลกระทบต่อเกียร์ที่จะมันมีปัญหาได้ในอนาคตนะฮะก็คือจะทำให้เกียร์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนั่นเองนะครับผมถ้าเปลี่ยนใหม่ทุกๆไม่เกิน 40,000 โลแล้วก็เปลี่ยนถ่ายแบบเปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเกียร์ให้ครบแล้วเดี๋ยวนำรถไปวิ่ง test วิ่งทดสอบวิ่ง run-in กันนะครับผม หลังจากที่เราเติมน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะก่อนที่จะนำรถไปวิ่ง test กันเราต้องมาทำการจัดตารางเกียร์ใหม่นะหรือเป็นการลบความจำนะปัญหาของกล่องเกียร์นะที่มันมีมาก่อนหน้านี้นะฮะเพราะว่า คันนี้มันมีโค้ดเกี่ยวกับตัว มอเตอร์ EGR เสียมานะครับผม นะฮะฟ้องที่กล่อง TCM นะครับผมเราก็ต้องมาทำการ reset มันนั่นแหละฮะเป็นเหมือนการ reset นะฮะเป็นการ reset เพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ล้างสมองเกียร์นะแกะสมองเกียร์ออกมาล้างหมดเลยนะฮะเราก็จะต้องทำการ reset มันนะเพื่อ ให้มันคืนค่านะฮะคืนค่าจะได้ไม่จำค่าที่มันมีปัญหานั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าการจัดตารางเกียร์นะถ้ามีการแกะสมองเกียร์มาล้างทำความสะอาดก็แนะนำว่าควรที่ต้องทำการจัดตารางเกียร์ใหม่ทุกครั้งนะฮะ เพื่อลบความจำก่อนหน้านี้ที่มันเป็นความจำที่มีปัญหานั่นเองนะฮะเพราะว่าคันนี้ มีปัญหาในเรื่องของไอตัวกล่องไอตัวทีมีปัญหาในเรื่องของตัวมอเตอร์ EGR มันเสียนะฮะเราก็ทำการจูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR เรียบร้อยแล้วนะฮะจูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำการ จัดตารางเกียร์เรียบร้อยนะที่เหลือ ขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือนำรถออกไปทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบดูนะว่าเกียร์กลับมาทำงานได้ smooth เกียร์กลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมณตอนนี้เราก็นำรถออกมาทำการวิ่ง test นะหลังจากที่เติมน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโดยพี่เจ้าของรถนะเป็นคนขับ test เองเลยนะฮะคันนี้ก็คือ มาทำการนะปิดโค้ด EGR นะแล้วก็ประกอบกับพอดีน้ำมันเกียร์มันดำก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็เปิดอ่างเกียร์ล้างอ่างเกียร์แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวไส้กรองเกียร์แล้วก็ล้างสมองเกียร์เลยเป็นไงบ้างพี่ผลที่ได้
สุดยอดครับ
ดีขึ้นกว่าเก่า
ใช่
อย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม
smooth ขึ้นเยอะ
เกียร์เปลี่ยน smooth ขึ้นเยอะขนาดนี้เลขไมล์250,000แล้วนะ250,000แล้วคือเดิมอ่ะพี่เขามาด้วยปัญหาเรื่องเกียร์มันสะดุดมันกระตุกนิดนึงจากการเช็คโค้ดก็ปรากฏว่าตัวไอ้มอเตอร์ EGR มันเสียเราก็ทำการจูนปิดโค้ดมอเตอร์ EGR ไปเลยนะโดยที่ไม่ต้องใช้มอเตอร์ EGR แล้วถอดปลั๊กทิ้งไปเลยนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ EGR ใหม่ด้วยนะแล้วก็ประกอบกับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปิดอ่างล้างอ่างเปลี่ยนใส้กรองล้างสมองเกียร์นะเกียร์รถคันนี้ก็กลับมาทำงานได้อย่าง smooth เป็นปกติเหมือนเกียร์ใหม่เลยไหมเนี่ย รู้สึกได้เลยนะ คือนิ่มเลยนะพี่เขาก็ขับทดสอบอยู่เลยนะฮะขับทดสอบอยู่เลยนะครับผมมีผลนะฮะเรื่องมอเตอร์ EGR เสียก็มีผลทำให้เกียร์กระตุกเกียร์สะดุดได้นะแต่มันสามารถปิดโค้ดได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวมอเตอร์ใหม่ส่วนในตัวน้ำมันเกียร์นะก็เปลี่ยนนะถ้ามันสกปรกมากก็เปลี่ยนแล้วก็ล้างสมองเกียร์สักครั้งหนึ่งนะก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะในการบำรุงรักษาเรื่องความสะอาดนะเพราะว่าพี่คนนี้เขาก็ได้รถเป็นรถมือสองมามันไม่ใช่เป็นรถป้ายแดงนะครับผมเพราะฉะนั้นการบำรุงรักษานะที่ดีเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านใดนะที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะมีปัญหาเรื่องกับเกียร์อะไรพวกนี้ก็ ควรตรวจเช็คให้ดีก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะเพราะว่าผมก็เจอในหลาย ๆ เคสนะที่ ไม่ทำการตรวจเช็คให้ดีแล้วกลับกลายเป็นว่าไปซ่อมมาแล้วทำให้เสียเงินเปล่านะรถอาการก็ไม่หายเพราะฉะนั้นควรนะปรึกษาช่างที่มีความชำนาญนะมีประสบการณ์ในการซ่อมรถแต่ละรุ่นนั้นๆไปนะ คุณเจ้าของรถจะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เสียเงินโดยใช่เหตุเสียเงินแล้วอาการไม่หายนะเป็นการเสียเงินซ้ำซ้อนเปล่าๆนะฮะทุกอย่างมาสามารถแก้ไขได้นะสามารถแก้ไขได้เพียงแต่มีการตรวจเช็คตรวจ ดูให้ดีก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะแล้วก็ซ่อมให้มันตรงจุดแค่นั้นเองปัญหาก็จบนะพี่เลี้ยวเข้าตรง barrier ด้านซ้ายเลยนะฮะปัญหามันก็จบนะเหมือนเช่นคันนี้ถูกไหมพี่ แก้ให้ตรงจุดยังไงอาการก็หายรถก็กลับมาใช้งานได้เป็นไปปกติเหมือนเดิมแน่นอนนะไม่ต้องกังวลนะเพียงแต่ว่าหาหมอให้ถูกนะแล้วก็ซ่อมให้ถูกที่ถูกจุดแค่นั้นเองแค่นี้รถเราก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเป็นไปปกติเหมือนเดิมเหมือนเช่นรถคันนี้นะครับผม
นิ่มมากนิ่มมาก
นิ่มมากเลยใช่ไหม
smooth มาก
ครับอันนี้เป็นคำยืนยันจากพี่เจ้าของรถเขาเองเลยนะเพราะเขาเป็นคนขับอยู่ทดสอบอยู่เลยนะครับผม